กระเจียวแดงคืออะไร ต้นกระเจียวแดงมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Curcuma sessilis Gage จัดอยู่ในวงศ์ขิงหรือ ZINGIBERACEAE ต้นกระเจียวแดงมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ว่านมหาเมฆ อาวแดง กาเตียว กระเจียว กระเจียวแดง จวด กระเจียวสี กระเจียวป่า เป็นต้น ต้นกระเจียวแดงจัดเป็นพันไม้ล้มลุก มีเหง้าอยู่ใต้ดิน อยู่ได้นานหลายปี ความสูงได้ประมาณ 40-60 เซนติเมตร อาจขึ้นเป็นต้นเดียวหรือหลายต้นรวมกันเป็นกอ มีความสูงได้ประมาณ 20-60 เซนติเมตร มีเหง้าใหญ่รูปรีอยู่ในแนวดิ่ง ผิวเป็นสีน้ำตาล ภายในเป็นสีขาว ขยายพันธุ์ด้วยเหง้า มีเขตการกระจายพันธุ์ในพม่าตอนเหนือ ส่วนในประเทศไทยจะพบได้ทุกภาค โดยมักขึ้นตามป่าดิบเขาทั่วไป ป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง และที่โล่งทั่วไป ใบต้นกระเจียวแดง ใบมีลักษณะเป็นกาบห่อรวมตัวกันแน่น เป็นลำต้นเทียม โดยจะเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปขอบขนาน หรือรูปใบห่อแคบ ปลายใบแหลม โคนใบแหลม ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 15-20 เซนติเมตร และยาวประมาณ 30-40 เซนติเมตร ผิวใบเกลี้ยง หรือมีขนสั้นนุ่ม เส้นใบขนาน ดอกต้นกระเจียวแดง ออกดอกเป็นช่อแน่นแนบช่อเชิงลด รูปทรงกระบอกยาวได้ประมาณ 10-20 เซนติเมตร ก้านช่อดอกชูออกจากปลายลำต้นเทียม ช่อดอกย่อยแต่ละช่อมีดอกประมาณ 2-7 ดอก ใบประดับที่โคนช่อดอกรองรับดอกสีเขียว ดอกเป็นสีเหลือง หลอดกลีบเลี้ยงยาวประมาณ1เซนติเมตร หลอดกลีบดอกยาวประมาณ 1-2 เซนติเมตร มีขน แฉกบนเป็นรูปรี ส่วนแฉกด้านข้างแคบกว่าเล็กน้อย กลีบปากเป็นรูปไข่กลับสีเหลือง ปลายแยกออกเป็นพู2พู เกสรเพศผู้ที่เป็นหมันเป็นรูปไข่กลับหรือเป็นรูปรีสีเหลืองมีขนสั้น ดอกมีเกสรเพศผู้ที่สมบูรณ์จะมีจุดสีแดงจำนวนมาก โคนอับเรนูเรียวแหลมเป็นเดือย2อัน โค้งเข้าหากัน เกสรเพศเมียมีรังไข่อยู่ใต้วงกลีบ มีขนสั้นขึ้นหนาแน่น ออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกรกฎาคม ผลต้นกระเจียวแดง ลักษณะของผลเป็นรูปไข่ ผิวมีขนหนาแน่น ส่วนเมล็ดมีรูปร่างคล้ายหยดน้ำ มีความยาวประมาณ 0.5 เซนติเมตร ประโยชน์และสรรพคุณของต้นกระเจียวแดง 1. หน่ออ่อนใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริก ลาบ ก้อย ส้มตำ ส่วนช่อดอกอ่อนนำมาลวกให้สุกใช้รับประทานกับน้ำพริกหรือปรุงเป็นแกง โดยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แกงร่วมกับผักหวาน ปลาย่าง และเครื่องแกง หรือจะกินดอกสดก็ได้ บางบ้านนิยมนำมาทำแกงส้ม หรือไม่ก็นำมาแกล้มกับขนมจีน ลาบ และก้อย 2. กระเจียวแดงมีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์ ที่เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวขับถ่ายของเสียออกมา จึงช่วยป้องกันการท้องผูกได้ดี อีกทั้งเส้นใยอาหารยังสามารถจับคอเลสเตอรอลไว้เมื่อขับถ่ายออกมา จึงทำให้ลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ และเมื่อเส้นใยสัมผัสสารพิษและสารพิษที่ก่อให้เกิดมะเร็งที่มีอยู่ในอาหาร จะทำให้ร่างกายได้รับสารพิษและสารก่อมะเร็งน้อยลงไปด้วย 3. ดอกอ่อนมีรสเผ็ดร้อน กลิ่นหอม ใช้เป็นยาขับลมในกระเพาะอาหาร ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และลดกรดในกระเพาะอาหาร จึงช่วยทำให้รู้สึกสบายท้อง และช่วยให้สุขภาพดี 4. ดอกมีสรรพคุณช่วยแก้มดลูกอักเสบสำหรับสตรีหลังคลอด 5. หน่ออ่อนใช้เป็นยาสมานแผล 6. เหง้าใช้เป็นยาแก้ปวดเมื่อย ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เมดไทย หากข้อมูลหรือการพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย